ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่วันนี้ก็มาดูรถลุงอีกคันหนึ่งนะครับนี่เกฝากขายเหมือนกันนะครับห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับรถไถ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีผานหน้าผานหลัง แล้วก็ผานยกร่อง นี่ ที่ยกมันครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีสี่ชิ้นให้เลยนะครับ กุญแจสงสัยอยู่กับเสียคริสนะครับ อืม สอบถามทางลุงมาว่าชั่วโมงการทำงานเจ้าคันนี้อยู่ที่พันหกร้อยชั่วโมงนะครับ นี่ ดูครับ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยครับพันหกร้อยชั่วโมง แกไม่ได้เอามารับจ้างนะครับ แกเอามาใช้งานในสวนแกเองครับ นี่นาแกก็มีอยู่ประมาณหกเจ็ดไร่ แล้วนอกนั้นแกก็จะทำสวนมันนะครับ คันนี้แกเปิดไว้ที่สี่ถ้วนนะครับนี่ แกบอกว่าราคานี้คือห้ามต่อรองครับนี่ ยางมาจากโรงงานเลยนะครับยางดู แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ รถห้าหกปี หรือว่ามากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สอบถามทางลุงมาถ้าใครสนใจนะครับนี่ รถจอดอยู่เส้นประโคนชัยบ้านกรวดติดถนนใหญ่เลยนะครับนี่เส้นประโคนชัยบ้านกรวด เลยประโคนชัยมาประมาณแปดกิโลนะครับนี่อยู่หน้าวัดป่าพงไทยเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับรถไถห้าศูนย์หนึ่งแปด ยางมาจากศูนย์ครับดูสภาพดูครับนี่ รถใช้งานหรือไม่ใช้งานนะครับคิดสภาพดู รถพันหกร้อยชั่วโมงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับห้าศูนย์หนึ่งแปดพร้อมใช้งาน อุปกรณ์ต่อพ่วงมีให้สี่ชิ้นนะครับผานหน้าผานหลัง ที่ยกร่องแล้วก็ ตัวยกมันขึ้นรถนะครับนี่ สะดวกสบายนะครับนี่ไม่ต้องเบรกนะครับ เออ เดี๋ยวบ้านก็ใช้แบบนี้แหละครับนี่ ดูครับอย่างหนาๆเลยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่รถมือเดียวนะครับไม่ป้ายแดงออกจากศูนย์ นี่รถลุงก็ไม่เคยรับจ้างนะครับแกออกมาทำสวนเอง ช่วงนี้ก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วครับมันก็ถูกเหลือเกินครับปีนี้พันสามพันสี่ ไม่เหลือเลยครับขนาดมีรถเองทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถรถขน แกก็บอกว่าเลิกกว่าครับนี่ ขายเอาเงินมาทำทุนไว้อย่างอื่นดีกว่านะครับไว้ซื้อผักซื้อผลไม้ไว้ขายดีกว่า นี่ ก็ดูนะครับผานเดิมๆจากโรงงานครับ โอ้ หนาๆเลยครับแทบจะไม่ได้ไถอะไรเลย ก็รถไม่เคยรับจ้างเลยเนาะทำแต่ของเจ้าของ ปีหนึ่งก็ใช้งานครั้งเดียวครับ เน้นจอด นี่ ถ้าใครสนใจนะครับนี่รถเน้นจอด ติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับนี่ มามามาขายรถ เออ นี่ครับเครื่องนี่แทบจะไม่มีเยิ้มเลยนะครับ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันเลยนะครับ แค่นานๆใช้งานทีเนาะ อาจจะใช้ไม่คล่องมือนะครับนี่ ขับไปเกี่ยวหลังคานี่ก็ไม่กี่บาทนะครับเพราะว่ามันไม่มีหลังคานะครับมันแตก เอาไปเปลี่ยนหลังคาใหม่นี่ รถครับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่มาดูรถด้วยตัวเองนะว่าเห็นป้ายอยู่ก็จอดดูได้นะครับ ไม่มีเวลามาก็โทรมาสอบถามได้เลยครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับนี่ห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่ครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับคูโบต้าบุรีรัมย์ เล่มพร้อมโอน ถ้าใครสนใจครับนี่ ติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับนี่ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรผมไว้ใต้คลิป เพราะว่าผมไม่ได้เอาเบอร์โทรลุงมา นี่โทรมาคุยมาสอบถามกับผมได้เลยนะครับ แกบอกว่าราคานี้งดต่อนะครับสี่แสนเพราะว่ารถแกแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย แค่ไม่มีหลังคานะครับดู อุปกรณ์ก็มีให้สี่ชิ้น นี่ขาดแต่โรตารี่นะครับ เพราะว่าแกไม่ได้ทำนาเนาะ แกมีนาอยู่ครับนาแค่หกไร่ นี่ แค่นั้นเองครับนอกนั้นทำสวน นี่รถ สภาพปีเท่านี้ครับดูยางดอกยาง โอ้ เอามาจอดครับ สังเกตดูแต่ผานก็รู้แล้วครับนี่แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรเลย นี่ครับถ้ารถรับจ้างนะครับจะสึกอาจได้เปลี่ยนนะครับอายุการใช้งาน นี่ครับให้ดูแบบแห้งๆเลยนะครับนี่หรือว่าใครจะเอาไปทำกำไรต่อผมว่าได้นะครับนี่ เก็บนิดๆหน่อยๆครับแค่หลังคานะครับเปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ดูสวยแล้วครับนี่ แค่มันไม่มีแค่หลังคา ซื้อมาใส่ก็ไม่น่าจะกี่บาทหรอกครับ นี่ แกเลิกทำนะครับเพราะว่ามันมันมันถูกครับถูกลงทุกปีทุกปีครับ คนงานก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาก็มีแต่เพิ่มขึ้นครับ บวกลบคูณหารนะครับแกบอกว่าไม่คุ้มทุน สู้ขายเอาเงินมาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไม่งั้นก็ เงินอยู่กับตัวครับดีที่สุดแล้วครับนี่ ไม่ต้องเอาไปฝากหรอกครับนี่ เอาไว้กับตัวแล้วครับดีที่สุด อยากใช้ตอนไหนก็ ได้ใช้เลย นี่ถ้ากุญแจอยู่ผมก็จะให้ดูชั่วโมงการทำงานนะครับ พอดีกุญแจไม่อยู่ก็เลยเปิด ไม่ได้ ดูครับ รถนี่แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรเลย รถนี้ผมเห็นตั้งแต่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับนี่ แกใช้มือเดียวนะครับ ก็ส่วนมาก ถ้าแกตื่นก็แกจะไปไถเอง เพราะว่าขายของตลาดเนาะไปตั้งแต่สี่ห้าทุ่ม ตื่นมาบ่ายสองบ่ายสามก็นี่แหละครับถึงได้ไปใช้งานใช้วันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงเองครับ แค่ว่าการดูแลรักษาเออ รถแกมีเยอะเนาะ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ถ้าใครสนใจรีบเลยครับห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ